สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกและย้ำเหมือนเดิมใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของแอนเป็นครั้งแรกนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับคุณหรือกับใคร อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แต่คลิปนี้เป็น general reading เป็นดวงทั่วไป อาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย นี่ไม่ใช่ชีวิตของคุณเลย หรือแม้แต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับชมไว้เป็น guideline นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างชาวเมษคะ อ๋อ ยังหวงแหนความโสด ยังยังไม่อยากที่จะก้าวข้ามเส้น แบบยังไงล่ะ คือณเวลานี้แอนมองว่าไม่ใช่ไม่มีใครนะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาทำความรู้จัก แต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่เหมือน คนที่เข้ามาเหมือนยังไม่ใช่สักคน นะคะ คนที่เข้ามาคุยเนี่ยเหมือนเออเขาก็ดีนะแต่อย่างเงี้ยทุกครั้งเลยนะคะเขาก็ดีนะแต่เขาเขาก็ดีนะแต่เขาคือมันจะมีข้อแม้ตลอดแล้วเขาเขายังไม่คลิกยังไม่แมทรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่แบบเนี้ยนะคะ คนเข้ามานะ เดือนหน้านี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาคุยอีก แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เหมือนกับว่าจะบอกว่าห่วงความโสดก็ไม่ใช่ก็อยากจะคุยอยู่นั่นแหละ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ไง อยู่คนเดียวก็มีความสุข มีความสุขกว่า ถ้าจะให้คบกับคนคนนี้เป็นแฟนหรือว่า เออ ถ้าจะมีแฟนแล้วคุยกันอาจจะยังไม่คลิกมาก เอออย่าเพิ่งมีดีไหมไม่รีบดีไหมแบบนี้คุณยังไม่รีบร้อน นะคะ ขอดูคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคนโสดชาวเมษหน่อยสิ นี่มันพลังงานของคนโสดนะคะ อี พี นี้ คลิปนี้ ขอดูหน่อยว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวเมษเนี่ย เขาเป็นใครคะ โอ้ เขาชอบคุณมากๆเลย แต่เขารู้ว่าคุณไม่ชอบเขา ชอบมากๆจ้ะ คือใช้คำว่ารักเลยแหละ นะคะ แต่ว่าเขารู้ดีว่าคุณน่ะไม่ชอบเขา นะคะ ในความในความรู้สึกของเขาอะนะคะ เขาอะรู้ดีว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณหรอก อาจจะต่างกันเรื่องของหน้าที่การงาน การศึกษา ฐานะทางครอบครัว โปรไฟล์ต่างๆนะคะ แต่ตัวเขาอะชอบคุณจริงๆ แต่เขารู้ดีว่าคุณอะให้เขาได้แค่เพื่อนพี่น้องคนรู้จักหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือว่าหรือว่า คุณไม่ได้เห็นเขาอยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าคนคนนี้เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณ คือ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในสายตาเขาหรือไม่อยู่ เขาจะคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะได้เจอหรือไม่ได้เจออะนะคะ เป็นความรู้สึกแบบแอบชอบแบบรุนแรงมากๆ แอบชอบแบบ ชอบอะเออ ก็คือแอบรักอะไม่ใช่แอบชอบด้วยแอบรัก เขาเป็นใครอะคะ จัดเมนต์เลยเหรอ เดทอืม จะจะพูดยังไงดี คือ ไม่อยากให้มันโอเวอร์ไปแบบอดีตชาติหรืออะไร แต่ว่า เออคือคนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาเขาชอบคุณอย่างเงี้ย มาแบบมันอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจุบันนี้ที่คุณเห็นนะคะ อาจจะหมายถึงว่าตั้งแต่สมัยยุคโบราณกาล หรือถ้าจะให้พูดให้มันเป็นเป็นอิงแฟกหน่อยก็คือหมายถึงว่าเขาอาจจะชอบคุณมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่า เป็นเพื่อนบ้านกัน เป็นเพื่อนกันมานาน รู้จักกันมานาน เป็นญาติของญาติ เป็น ไม่ใช่ของญาติ เป็นเพื่อนของญาติเราอะไรแบบเนี้ย เป็นเพื่อนกับลูกพี่ลูกน้องเรา แล้วแอบชอบมานานมาก นะคะ แต่ก็ไม่เคยกล้าที่จะพูด ไม่เคยกล้าที่จะบอก ก็อาศัยสถานะเนี่ย สนิทกันเหมือนคนในครอบครัว อยู่กันเหมือนแก๊งเพื่อน คอยวอลแวร์ คอยวนเวียนอยู่ในชีวิตเราแบบเนี้ย แต่ก็ไม่เคยกล้าที่จะบอก เขามีแนวโน้มที่จะทำยังไงต่อไป เขาจะสารภาพบ้างไหม เขาจะเปิดตัวบ้างไหม แอนว่าเขารู้สึกว่า เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย คนคนนี้ และเขารู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว เขากลัวว่าเขาจะสู้กับคนอื่นๆไม่ไหว ถ้ามีคู่แข่งคุณก็คงไม่เลือกเขาหรอก คุณก็คงจะเลือกคนอื่น แอนว่าเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้อยู่ข้างคุณในสถานะปัจจุบันนี้ ซึ่งเขารู้สึกว่ามันก็ดีมากๆแล้วอะค่ะ คนคนนี้นะ แอนอยากให้คุณลองสังเกตคนใกล้ตัวคุณหรือเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างที่ ที่อยู่ในสถานะที่เอ่อ เห็นกันมานาน หรือว่าเอ่อเจอกันมาแต่อ้อนแต่ออก หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาหลายๆปี หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันมานานๆอย่างเงี้ยนะคะ ลองสังเกตดูว่าคนรอบๆตัวคุณเนี่ยมีใครสักคนไหมที่ คุณมองข้ามบางอย่างไปอ่ะ คุณมองข้ามเขาไป คุณอาจจะ คุณอาจจะลืมไปว่า คือเหมือนมีเขาอยู่ข้างกายจนชิน จนลืมไปว่าเออสิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ย เขาไม่เคยทำให้ใครนะ สิ่งที่เขาเป็นกับเราอ่ะ เขาไม่ได้เป็นกับใครนะ อืม มันตอนนี้ในใจเขาอ่ะ มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของการที่จะ ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ แล้วก็ เลือกว่าจะจะอยู่เป็นแบบนี้ หรือจะสารภาพกับคุณนะคะ ทีนี้เนี่ย แอนรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะ ยังไงซะเขาจะบอกนะ อาจจะเป็นในช่วงเดือนหน้านี้ก็ได้ในช่วงเดือนธันวาช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะเขาอาจจะถือโอกาสสารภาพความในใจกับคุณเพราะเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะนะคะเขาต้องเลือกละว่าจะเก็บงำต่อไปหรือจะพูดมันออกมา ทีนี้อยู่ที่คุณละชาวราศีเมษคะถึงวันนั้นนะมันเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะตัดสินใจ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะตอบรับหรือคุณจะปฏิเสธ ซึ่งมันก็บังคับใจกันไม่ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณแบบเฮ้ยคนนี้หรออะไรเงี้ยแบบเอ้ยมันไม่ใช่เลยนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลย หรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คนนี้หรอเราเองก็แบบ ชอบเขาอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของคุณทั้งสองคนที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ก็หวังว่าในช่วงในช่วงเดือนหน้านี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวเมษนะเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมว่านี่ก็คือดวงทั่วไปอยู่ดีนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ